มาไม่แบกเนี่ยโอ้โหมันเลือกก่อนเนี่ยถอกกันแล้วเกมเนี้ย
แบทแมนมาแล้ว
ร้อยโดนล่มเปล่า
มาจริงว่ะ
เกมน่ะเอาอะไรวะ
โดนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย fighter ป่าจะแบบช่วยได้
ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยเจอไอ้ต๋อง
ได้โดนกู
สวัสดีครับ ซูพีมเขาเล่นเซฟิตด้วยเหรอวะ
เขาเล่นกันครับน้องไม่รู้แล้ว
เอาเหรอโอเค
จริงเหรอ
เทนฮากว่ะไอ้นนท์เจอเอริกเทนฮาก
สวัสดีครับ07
เปรี้ยวดิ
โอ้ยเต็มแดงเลย
ยิงตาเดียวไอ้เหี้ยตาหน้าก็ลงของโง่เหมือนเดิมเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ควายโง่มึง
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเอาว่ะไอ้ลิ้นปั๊มแรงเฮ้ย
โอ้ ตายแล้ว เอาดิ เอาดิ
ลิ้นปั๊มแรง ลิ้นปั๊มแรง
บินไม่ได้บินไม่ได้บินไม่ได้เอาบ้าเอาบ้าบินได้
ดักนี่
บินแล้ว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 ลำ
ผมรอเลี้ยวนะครับผมรอเลี้ยวนะครับ
รับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เอาดิ
แล้วเหยียบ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 
รับหน่อยเราเรียกรับหน่อยครับรับหน่อยครับรับไอ้เหี้ย
เอาดิ
เฮ้ย
โดนตาย โดนตายแล้วนี่ฆ่าดิเออฆ่าที่สองไอ้เหี้ยสุดตายโง่ไอ้ลิ้นปั๊มแรงตามมันขี้ฟุก
เอาโอ้ตาย
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
เฮ้ยมาก็เจ็ดแล้วอะครับ ตัวเหี้ยอะไรมึงวะ
กูเสี่ยงไง มันฟิกแล้ว มันฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
จับโอเมนไม่จับโอเมนนะ
โดดไหมฮะโดดเหี้ยอะไรฮะโดดอะไรฮะกูเห็นนะโอ้
ไอ้ลิ้นโดดออก
หลบไงโดนหลบ
ลงไปแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดาร์กแรง
แล้วโดนล้านดิโดนล้าน
เฮ้ยอันตีห้าวิอันตีห้าวิจะบิน
โดนล้าน
ตีเบาๆ5วิ
ได้
โดนล้าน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 นะโดนล้านนะมันมีแน่เนี่ยล้านนะ
5วิผมมีอันติเหมือนกัน
โอ้ยเอ้ยโลอะ
ต่องไม่ต่องที่ปล่อยมาได้เนี่ยไม่ไหวแล้ว
เออโลอ่ะ
มาหน่อยดิกระโดดดิ
จะไปรีระวะมาเฮ้ยมันเคมนะมันเคมแต่ว่า
เพชรเสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
เออมันเค็ม โอ้ยและไอ้ลิ้นมึงไปเคลียร์บนหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยอะ โอ้เนี่ยดูดิ
ดาร์กไอ้สัสโกลเด้นเติมเกมร้านเติมเกมสะดวกง่ายตลอด
อย่างควายเลย
24 ชั่วโมงอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับเพื่อจะได้สนับสนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับจะได้แบบมีสปอนเข้าทุกเดือนทุกเดือนนะครับใครอยากที่จะได้ skin ใหม่เพียงแค่ add Line @golden เติมเกมหรือไปเติมใน www.golden เติมเกมเติมง่ายไม่ต้องรอนานอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปเติมกันที่ Golden เติมเกมเยอะๆนะครับ เทนฮากว่ะไอ้นนท์เจอเอริกเทนฮาก
สวัสดีครับ07
เปรี้ยวดิ สวัสดีครับ70ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ07ครับปื้ม
<laughs> ร้องอันเนี่ยเฮ้ยมันเขินเลยอ่ะเล่นไม่ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
3บาลาเมื่อคืนนะหรือว่าจะ 4-0ดีเราอะ
ว่ามัน ตื่น ตื่นเต้นอยู่นะ
ไป3-1กูดิ3-1ป่ะ ศูนย์แน่เลย
เฮ้ยมันอยู่ในแดงเราเฮ้ย
เอาลงดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยเต็มแดงเลย
ยิงตาเดียวไอ้เหี้ยตาหน้าก็ลงของโง่เหมือนเดิม
เฮ้ยโดน อ้าว
เฮ้ย
เราเริ่ม
โง่
เหี้ย
แล้ว
เหมือนเดิมโง่เหมือนเดิมตายเลย
เหมือนเดิมเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เท่าฟิกเกอร์มานะ
เข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ควายโง่มึงอะเข้ามาทำไมวะ
ชูกอดกลาง
รู้อยู่มีลอเรียวมีอะไรเนี่ยมาแกล้งทำเหี้ยอะไรโง่ ด่าแม่ง
ใครได้แดงวะเมื่อกี้
ไม่ได้เต่าเต่าตาย
โอ้จะระเบิด เอ้า
ไม่ตายไว้เต่าเอ้ยตายได้เหมือนกัน
ไม่ระไม่เป็นไรไม่ระเบิดเกาะเมื่อกี้
ยังไม่สี่วะ
กดแล้ว
ก่อไม่แตกก่อมันแตกไม่ทัน
น่าจะโดน นี่อยู่ ใช่ใช่
สอนหน่อยเฮ้ยลิ้นปั๊มแรงเร็ว
อย่า ไอ้ลิ้นมึงไปทำไมนะมันเล้านิดหน่อยมันก็จะเดิน
โอ้ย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 
ใช่ รอ
เฮ้ยเอาว่ะไอ้ลิ้นปั๊มแรงเฮ้ย
โอ้ ตายแล้ว เอาดิเอาดิ
ลิ้นปั๊มแรง
เนาะ
ลิ้นปั๊มแรง
บินไม่ได้บินไม่ได้
โบ
สวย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  กูรัด
มาแล้วไอ้ต๋องไอ้ต๋องมา
ไอ้ต่องมาไอ้ต่องมาไอ้ต่องมากูบวกได้นะกูไหวกูสี่แล้ว
อ๋อเฮียอันนี้คือชื่อตัวละครใช่ไหมไอชื่อตัวเกม
เออ
ใช่
ชื่อฮีโร่ชื่อฮีโร่
ฮีโร่ชื่อไอ้ต๋อง
ต๋องปลาไอ้เหี้ยพี่ต๋องปลา
<laughs> ไอ้ต๋องป่า
เล่นได้เล่นได้
มาบินได้ละบินได้ละบินละ
น้องดาวสวัสดีครับ
งูเหลือม โลโบโลโบ
เอาเลยพี่เอาบ้าเอาบ้าบินได้
ดังนี่
บินแล้ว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 ลำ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 
ผมรอเลี้ยวนะครับผมรอเลี้ยวนะครับ
ลำหน่อยลำหน่อยลำหน่อย
เอาดิ
เหยียบแล้วเหยียบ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 
ลำหน่อยเราเรียกลำหน่อยครับลำหน่อยครับลำหน่อยครับลำหน่อย
เอาดิ
พี่ก็ตายสวย
ครับ เอามังกรมังกรตายแล้ว มังกรหน่อยเดี๋ยว
มังกรมังกรเร็วๆ
ตื่นมังกรแล้วตื่นมังกรแล้วอ๋อแย่อ๋อ
สวย
กำลังมากำลังมาขอ 2 วิ
เฮ้ยมาดิไอโอเมนอะ
2 วิไม่พอแล้วขออีก5 วิ
รอขี่
ขออีก5 วิไม่ทันกำลังวิ่งไป
กูมาล่างกูมาเล่นได้เล่นได้
5 วิถึงแล้วโอเคถึงแล้ว ไอ้เหี้ยเดินช้าวะ
เฮ้ย
เป็นตายแล้วนี่ฆ่านี่
เอาโอ้เป็นตาย
ฆ่าพี่สองไอ้เหี้ยตูดพี่สองซะ
มึงยังจะเอาอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายโง่เห็นไหมลิ้นปั๊มแรงตามเมื่อกี้ปุ๊บ
ลองดิลองดิลองดิ
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยมาก็เจ็ดแล้วอะครับ โอ้โหไอ้ลิ้นปั๊มแรงกูเชื่อแล้ว
โอ้ตามเมื่อกี้ปุ๊บก็ดิ
ปุ๊บ
ลิ้นปั๊มแรงเฮียไอ้มึงลาดมึงดูไอ้นนท์ทำพูดคิวน้อยกว่ากู
ตาม คิวน้อยเฮียอะไรกูดันคีปอยู่บน
อาโกนี่หรือว่าฟอนต์การ์ดเดี๋ยว
เออกูก็ดันคลิปอยู่
เฮ้ยได้ได้ป่ะได้ป่ะโอ้ลุงเต่าใช้ไปแล้วไม่งั้นได้แล้ว
ไม่บินไม่บิน
เฮ้ยได้นะเอาดิ
เอาได้ได้ได้นะ
เขาเลยเขาได้เนี่ยอะไรพี่บินเลยพี่ค่า7 ตัวแล้ว 70พอดีไป
โอเคเฮ้ย 70พอดีเลยสวย
เฮ้ยมึงพักมันดิมึงบอกดูสกอร์
เอาเลย
เฮ้ยไม่ดีแล้วเฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
กู
เฮ้ยนนท์มึงโดนดินนท์พี่โดนชัดดาวมึงโดนดินนท์ไอ้นนท์มึงอะ
ควายควาย ไอ้จับไอ้ควายโอ้ยควายโอ้จับโลนกูไอ้โง่โอ้ยควาย
เร็วเร็วเร็วจับแล้ว จับแล้วเดี๋ยวแล้ว
กูสาล่อไม่จับไอ้นี่กูรอเลี้ยวกู โอ้ยโง่ชิบหายเลย
เขาก็ชัดดาวเดี๋ยวเขารวย
บินได้บินได้บินได้
ลาม มึงไม่จับตัว 70วะ อุ้ยเหี้ยโดน2บัฟว่ะโดน2บัฟ
อืม ออกแบบนี้
ไปเลยไปเลย
ไม่บินครับ
ให้พลเอกทวียุทธเคลียร์บนไป
เดี๋ยวรอ ได้ได้ได้
กลางเราได้แล้ว เฮ้ยมันฟิกแล้วนี่หว่าฟิกแล้ว กูดาวจับมา
ดีครับลุงรวย
รอเลี้ยวรวยจัด
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมผี
ผมไม่น่าเล่นเลยไม่ต้องรับ
นี่เราเลี้ยวรวยแล้ว
อ้าว
อ้าวเฮียพูดปุ๊บตายปั๊บเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยหิวคลิปถ้ามีมานาไหวเว้ยแต่คือมานากูหมดเกลี้ยง
ล้างแล้วล้างแล้ว
เออ
ช่วยด้วย
ตายแตกแตกแตกเอาแล้วเลย
กลาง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 
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยทำไมแรงอย่างวะ
ยาวยาวกลางยาวพี่ไปโดนจับดิพี่ไปโดนจับดิพี่โดนจับดิโอ้โห
โดนจับกระเฮียละ
ทำไมกูไม่แรงวะ
ลงล่างเลยลงล่างเลยลงล่างเลยสองตัวเอาเลยเล่นพี่เล่นเล่น
นี่มึงโอ้โหขุดดินน่ะมึงขุดดินน่ะ
ทำไมกูไม่แรงเลยวะ
เล่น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 พี่ไหวพี่ไหวพี่ตึงพี่ไหวพี่ตึงเขาดิ เขาป้อมเลยพี่ไหวพี่ตึงเขาดิพี่ไหว
แล้ว
พี่ตึง
โอ้โหยังไม่ได้เข้า
โอ้กลับบ้านเลยเฮียโง่ไอ้ควาย
มึงไงสัส
โดนเฮียเข้าไปวะ
ไอ้เฮียพี่ไหวพี่ตึงไหวตึงเนี่ย
โคตรโง่เลยอะ เฮ้ยโอ้โดนตูดแล้ว
เฮ้ยโดดเลยลิ้นโดดเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดดเลยมานามันหมดมานาหมดมานาละหมดมันไม่ล็อกมึงหรอกพูด
โดนไม่ได้โดนไม่ได้ระยะไม่ถึง
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเร็วเร็วเร็วเลย
จริง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ต๋องนี่พี่ต๋องนี่เฮ้ยพี่ต๋องเล่นกูพี่ต๋องเย็ดตูดกูพี่ต๋องเย็ดตูดกูเฮ้ยเ
โคตรแรงเลยสัตว์
เดี๋ยวมาแล้ว
ร็วดิเฮ้ย
มีตัดเลือดกูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือด
เออ เฮ้ยกูโดนโย
อ้าว รีบ
เฮ้ยไอ้พี่ลิ้นมึงเอาดิมึงเห็นไหมเอามึง
เฮ้ยไอ้เลน
อ่ะ โดนดิโดนดิ
เออ
กูไปดิ ไอ้เหี้ย
โอ้ยกระเป๋าจังวะ โอบดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปได้
ได้เชื่อกู
จริงเหรอเซเนียลตัดเลือดได้นะ
จริง เออเสียตัดเลือดอ่ะเชื่อกูดิ
ผมมีตัดเลือดแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณครับน้องพิจิขอบคุณครับ
ไม่คนเดียวไม่ไหวหรอกพี่พี่ตายทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยไม่งั้นต้องโอมินนะอีกตัวนะ
มึงแยกใครตัดบ้าง
งั้นพี่ลิ้นออกตัดเลือดดิพี่ลิ้นออกตัดเลือดดิ
กูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยแค่
ได้ได้
แต่โอมินตัดได้นะ
นี้ก็ชนะยากแล้ว คนอย่างไอ้ลิ้นอ่ะออกของจริงจังยังชนะยากเลย
ฮะ
แปะ
ฮะ
โดดเลยลิ้นมานาหมดมานาหมด
โดนแล้วโดนแล้ว
มันไม่จับหรอกเฮียดูดิมันโง่
เออไม่จับมันรอจับไอ้ลิ้น
จับแล้วจับ
โอ้ยจับกูด้วยโอ้โหชีวิตบินไม่ได้
ข้างหลังมาข้างหลังมาแบทแมน
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวกูตัดเลือดให้เดี๋ยวกูตัดเลือดให้
เย็ดแมนมาแล้วเย็ดแมนมาแล้วเย็ดตูดกูเนี่ยอ๋อดิซ่า
ไม่ดีไม่ดีถอยถอยถอยเล่นเล่นเล่น
เฮ้ยเสียบแล้ว
เล่น
เอ้ไม่ได้แล้ว
ช่วยด้วย อ๋อโดนลุม
ตัวมึงอ่ะตัวมึงเสียบแล้วก็ไม่ตาย
เออ
ตัวเหี้ยอะไรมึงวะ
ไม่เสียบไง แม่งโดนเขาเสียบตลอดเลยเนี่ยโดนก่อนตลอดเลย
เชี่ยทำไงอารัมตายไหมโอเค
โง่ไอ้ควายควายมาเนี่ย
นนมาเหลือนนไว้เออสวย
ควายตายโง่เนี่ย
เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเปิดให้แล้วมึงตาม
บอกแล้วแอก เองแอกเอง
มา
เอ้ยจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วบินได้นะ
เกือบตายเลย นะ
เฮ้ยกดอันติไม่ติดไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
เร็ว นะไป บอกแล้วเลือด
เกียเกมกดอันติไม่ติดได้ไงอะ
อยู่ ตีไม่ตีตีไม่ตีเมื่อกี้มึงโดนแน่รอบหน้าคนนี้ปวียุทธกูเอาจริงแล้วมึงโดนอ้าวฟิกแล้ว
ปะเห็นปะ
ฟิกแล้วฟิกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เจ้าโอเมนไม่เจ้าโอเมนนะ
โดดไหมโดดเหี้ยอะไรอะโดดอะไรอะกูเห็นนะโอ้
ไอ้ลิ้นโดดออก
โดนลบไงโดนลบ
โอ้ งงเลยแล้ว
โอ้ย
ไอ้ควายโคตรงงเลยอะโดดแล้ว
ลำสวยลำสวยลำสวย
ป่วยจับแล้วจับแล้วพี่จับแล้วลำลำ
โดนลบ
ลำลำ
ลามลาม
โดนลบ
ลำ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 
ลามลามลาม ลำยาวลำยาว
ลำดิครับ
ลำได้เออ จับแล้วอ่ะโอ้คอแตกหมดเลยคุย
เยอะแล้ว
ออกเหี้ยอะไรดีวะ
โอ้โดดไอ้เหี้ยเลยอ่ะโอ้ คนงงเลยอ่ะ เป็นคนงงเลยอ่ะ
อย่างงงอย่าสงสัยอย่าสงสัย
ปลาไหลไหลเยี่ยวแตกหมดเลย
พวกนั้นเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
บิดแบบไหนเนี่ย
เนี่ยเฮ้ยดีซีดป่ะคือเนี่ยคนเยอะเนี่ยดีซีดป่ะ บอกแจกไอ้เนี่ย
เออไอ้ไม้ไงไอ้ไม้
เออไอ้ไม้ก็เล่นได้นะพอดีเลยไอ้ไม้เหี้ยไฟยังไม่มาเลยมาอย่างไฟมา
มาแล้วแอปเปล่า
เออแบบโดดอยู่แล้วเปล่า
เฮ้ยเอาว่า เซฟิตคิว
เฮ้ย
ชนะให้ 500 ดาวชนะอยู่แล้วครับ
เฮ้ยบินให้แล้ว กูไม่น่าบินให้มึงเลยอ่ะเปลือง skill มาก
โอ้โห
ลิเลียขวา
เลย
ตายแล้วตัวอะไรอ่ะ
ลุงเต่าลุงเต่า ล็อกยังล็อกยังอารามล็อกยัง
ยังยังยัง
ไม่รู้
ยังยังยัง
ยัง
ไม่มีบินแล้วนะบินลิ้นไปแล้ว
ยัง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 ไม่ฟิกนะฟิกนะเอาเพื่อนเราจับแล้วเพื่อนเราจับแล้วอะไรมา
บินลิ้นไปแล้ว
ตัดเลือดให้แล้วตัดเลือดคิวก่อนให้แล้ว
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วดึงจับดึงจับมา
เอาเร็วเร็วเร็วจับแล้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 ว จับเสียวจับเสียวแล้วเอาดิ
จับไปจับ
ไปดิโจ๊กไปดิโป๊ดิเอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อไอ้ต๋องไอ้ต๋องไอ้ต๋องเอา
เฮ้ยพี่ตองยิงเอ้ยพี่ตองพี่ตองเอ้ยโอ้ยเหี้ยตองตีกูโอ้โหเออลาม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 
เออ
ลาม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 
เอ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยสอง
อ
ไอ้เหี้ยไอ้สองผิด
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอนนี้ตาย
เอ้ย
พี่ลำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยสองน่าจะซัดหน้ามันเลยอะ
เมื่อกี้ ก็แทงเข้าไปมันตายแล้วออกมาทำไมอ่ะ
เออไม่น่าออกเลย
โอ้ย ออกมาจบเลยอ่ะ เออเนี่ยแม่ไม่เชื่อไอ้เต่าอีกเมื่อกี้เล่นได้นะ
กูอ่านเกมอยู่กูอ่านเกม
เกมคุยอะไรมาตี
อ่านเกมไม่ขาดอย่างงี้ไม่ขาดตีไม่ขาดตายไม่ตาย
จับแล้วจับแล้วเอาเร็ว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 
ลำเลยลำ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 ต่อลำลำยาวลำยาวลำจัด
อ๋อยาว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 แล้ว
ลำยาวลำลำจัดลำลำจัดลำยาวลำยาว
ใครก็ได้ใครก็ได้ไม่ไหวแล้วใครโอ้ย
ลำ
มาอีกทีเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
โดนเหี้ยอะไรตายวะ
เฮ้ยโดด
พลเอกประวีหยุดกู
เฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
ตายตายตายกากา
เออไอ้ต๋องเหลือสองตัวเดียว
สามตัวแล้วสามตัวแล้ว จับจับจับลำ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 
ดีครับรวยสวัสดีครับ โอเค
เร็วกูจะลำหน้ามัน เออเหี้ยพี่ลิงใช้โปรวะเออนะจริงกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเซฟิตตัวโคตรขยะเปียกเลยตัวมึงเลิกนะ
ลิงแรง เออตัวกระโปงเลิกเล่นไปเลยเออมุดรูกลับไปเลยอะเอาไปมุดรูเลยอะ
มึงเลิกแบบเก็บตัวเหี้ยเนี่ยไปเล่นมึงไปเล่นดวงโง่ๆลิงเนี่ย
โปกเออจริงพี่เชื่อ
ตัวมันเก่งเว้ยตัวมันเก่ง
เฮ้ย เก่งเหี้ยอะไรเนี่ยควายว่ามันเก่งอะตัวควาย
สถานการณ์มัน <laughs> บีบบังคับ
กระโปกลิงโอ้
เลยเฮ้ยจบแล้ววะ
เอาไปสับป้อมดีกว่าสับป้อมเปล่า
เออสามก็สามไอ้เหี้ยแต่กูคิดว่าเกมเนี้ยแพ้
เอาก็ได้ ช้าก่อนเราต้องถอย
สามไม่ได้เพราะว่าเซลฟีดไงเซล
กูว่าเซฟิตตาย
เออไอพิษไม่ได้มาไงมันไปแอคแล้วเนี่ยไปดันบนอยู่คนเดียวไอ้
ตาย ตาย มึงไปทำไมอะ
เนี่ยแม่งแปะแม่ควายพระเดววียุด่ามันเลย
กูมาล่อให้ไง
ดัง
ด่ามันเลยครับเอาหนัก
15ครับ
ล่อ ดู
ดัง15ดัง 15
ๆเอาเสียงเป็นเฮียอะไรเนี่ยเอเลี่ยนบุกโลกอะ
เฮ้ยดัง15 ดัง 15
เอเลี่ยนบุกบ้านอะ โดดคุยอะไรกูตีบัวเป็นชาติแล้วไอ้เฮียมึงตีวิญญาณบัว
เฮ้ยดัง15ไอ้สัส
เหี้ย
รอป่ารอป่ารอป่า
เอ้ ยไอ้นี่อยู่นี่ไอ้ไข่เย็นอะ
ดันก่อนดันก่อนดันก่อน
เฮ้ยมีคนอยู่ในป่าอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
เหรอ
เสร็จฟิกมาดูนี่เสร็จฟิกมาดูนี้
เฮ้ยเล่นล็อกแล้วจับแล้วเอาเลยเลย
บิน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 โจ๊กโจ๊กเซ็ตโจ๊กแล้วเซ็ตโจ๊ก
เอาดิ จับแล้วมันจับแล้วตัวนี้ตัวนี้โอ้ ตัวแล้วโอ้
แล้ว
โอ้
เลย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 
โลโบ
เลยเลยเลย
โลโบชมานิซานโอ้โลโบโลโบ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้โลโบโอ้นิซานโอ้โลโบ
โอ ไปโออยู่เขาอยู่โอ 10 โล ล้างแล้วล้างแล้ว
โลโบโลโบโอ้วิก ตามโอ้โลโบโลโบโอ้เคียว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 โอ้
เรียวเรียวดูเราเรียวเร็ว
โลโบโลโบ
อ้าว
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ลำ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 
เฮ้ ย เฮ้ยแบทแมนแล้วจบบ้านลุงเต่ากลับก่อนลุงเต่าลุงเต่าลุงเต่าวับกลับลุงเต่า
โลโบโอ้
พี่
เฮ้ยไปไปไปไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยใครวะไอเนี่ย
เคนกลาง
ไอเนี่ยอะไรตัวเหี้ยอะไรวะลิเลีย
กำลังไปกำลังไป
ไปดูแล้วลิเลียไปดูแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิตีดิ
เนี่ย
เออเออ
โอ้โลโบ โลโบ อ้าวเฮ้ยอันตีแล้วอันตีแล้วอ้าวโลโบแล้วมันรอดว่ะไอ้มันรอด
งงเลย โอ้ยเฮีย
เฮ
ควายเลย
้ยมัน
เหี้ยไม่มี
สัตว์
รอดพ้นตีไม่ได้เมื่อกี้
flicker
กูเห็นเลยเฮียช็อตนี้ โอ
อันตีไปแล้วอันตีแล้วแต่มันไม่ตายไอ้เหี้ย
้ โอ
ไอสัตว์แม่งหายตั้วไปแล้วอ่ะ
กูงงเลย
ช่วยหน่อยวีช่วยหน่อย
เซตฟ้าเลย
วีช่วยหน่อย
มาเด้มาเด้มาเด้
วีกูโดนวี
มาทางนี้ดิควายมานี่ดิโง่
เหี้ย อะไรวะ
ไอ้ต๋องไอ้เฮียต๋องไอ้สัตว์ไอ้ควาย
เออดูต่องดีเหี้ย
ไม่ได้ยังไม่เกิดยังไม่เกิดยังไม่เกิดเล่นได้นะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ต้องการบนน่ะมาคิดมา
ไอ้เฮียมาดิต๋องไอ้สัตว์
เยอะคิดมาเยอะน้องๆใจเย็นน้อง
ไอ้วีเล่นเล่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้น้องใจเย็นน้อง
เฮ้ย
ลงแล้วลงแล้วเล่น
ล็อกกูแล้วล็อกกูแล้วใจเย็น
นี่ไปมาเนี่ยมันกลางมันไปแล้วซ้อนแล้วนะ
ตาย ไล่ไปโอไล่ไปโอ
ไอ้นั่นไปซ้อนนะไปยึดตัวนะ
โดนกูดิ ไอ้ต๋องไอ้สัตว์
ไปโอทำได้ไม่ได้นะ
ไอ้ไข่เย็นไปยึดตัวนะไข่เย็นน่ะไข่เย็นซ้อนหลังอยู่
เย็นคุยเลยเย็นเฮียอะไรไอ้เฮียนี่ก็ไข่เย็นคุยเลย
ไข่เย็นไอ้ไข่เย็นน่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
ไอ้กูบอกแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ควายกูบอกแล้วโง่เห็นไหม
เฮ้ย เอามันดี
ไอ้เฮีย
เอา
บอกแล้วมันไปซ้อน
รับอยู่ไปรับอยู่
หายหมดวะเนี่ย เอา
สวยสวย
เฮ้ยโอ้กูบอกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ถึง
ประมาท
ลุงเต่าเอาดิ โดดดิโดดดิ
เอาดิโดดเลยโดดเลยเต่าเต่าโดดไป
โดดดิดิโอ้โหโดดไม่
เต่า
กูโดน slow กูโดน slow
ได้ขาสั้น
พี่เต่า
รับอยู่รับอยู่
โอ
เข้าไปป้อมเลย้เต่า
ย
เอา damage แล้ว
เข้าไปเลยเฮีย
เอาเลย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 เข้า
เออกันต่อ
ไปเล
เข้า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 
ยตุนดิไอ้สัตว์
เออ
เหยียบเหยียบ
เย็ดมึงเนี่ยในป้อมเนี่ยเฮียน้ำแตกเลย
ตองอะไร
เออ
ไปมาเอาดักเอาดักไม่ต้องรอป่าแล้วป่าโง่ชิบหายวะ
มาดิ
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ดีเลยดีเลยลำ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 ไหวลำ
14 วิมีอันติเลยวะ
ลีเลียอยู่ข้างหลังนะลีเลียพุ่มหลังกูก่อนจะเข้านะกู
โดนล้านเราก็โดนล้านว่ะ
รอแป๊บรออันติ
ก่อนจะเข้า
เฮียมาโดนล้าน
10วิเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดักแรง
ดีแล้วโดนล้านพี่โดนล้าน
เฮ้ยอันตีห้าวิอันตีห้าวิ
โดนล้าน
ตีเบาๆ5วิ5
จะบินให้
โดนล้าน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 นะโดนล้านนะมันมีแน่เนี่ยล้านนะ
วิผมมีอันติเหมือนกัน
โอ้ยเอ้ยโลอะ
มีต่องเลยต่องที่ปล่อยมาด้วยเนี่ยไม่ไหวแล้ว
โลอ่ะ
ช่วย
มาหน่อยได้กระโดดดิ
เดี๋ยวไปรีโลวะมาเฮ้ยมันเคมนะมันเคมก่อน
เพชรเสียงมึงเป็นเฮียอะไรวะ
มันเค็ม โอ้ยแล้วไอ้ลินมึงไปเคลียร์บนหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
เหมือนเอเลี่ยนเลยอะ เนี่ยดูดิ ด่ากูอย่างควายเลยอะไปบนน้ำเฮียเลยอะไอ้โง่ด่ามันพี่พลเอกประวิยุทธ์ด่ามัน
ดาไอ้สัส โอ้
ด่ามันเลย
ไอ้เหี้ย
โง่มันตีดักเลยควายดักตายเลยโง่แพ้แล้วดูดิคนโง่อะไอ้ควายเสียดักเลยดูดิไอ้ลามพี่ลามลามจับแล้วลาม
เร็ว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 
ล้ำอยู่ล้ำอยู่
ลามลามลาม
เป็นโอเมนเป็นโอเมนเป็นโอเมนแล้วสวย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 
พี่ลามพี่ลามพี่ลามยาวพี่อย่าหยุดอย่าหยุด
เนี่ย
ล้ำอยู่ล้ำอยู่
ลาม ลาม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 
เหยียบแล้วสวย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 
เฮ้ยกระตุกว่ะกระตุกกระตุกกระตุกไปแล้ว
ลามลามลาม ลาม
เกมกระตุก
ไล่ไล่ไล่
ลาม
ตามแล้วตามแล้ว
ลาม
ไปข้างหลัง
ล้างแล้วล้างแล้ว
เราโล
โอ้ยเด็ดคุเลยมึงเนี่ย
โลไม่เอา ลามลามไม่ลามลามลามโอ้กูตายโอ้โอ้โอ้
ไป โอ้
เดี๋ยว
โอ้
มึงมานี่ก่อน
โอ้ โอ้กูเกือบตายโอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้
นี่พ่อมึงโคตรควายเลยสัตว์
อ๋อ ตายแล้วอ๋อตายแล้วค่ะอ๋อ
เหี้ยมานากูหมด
เฮ้ย
มานากูหมด
เปลี่ยนไปอีกนะดูสกอร์กูดิ โดนเย็ดตูดแล้วอ๋อเอาเหี้ยใครโดนไอ้นี่โอ้โหไอโอเย็ดตูน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรหลอนน่ะ
ไอลิ้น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 
สองตัวสองตัวบน นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มี
ได้นะบินได้
พีหลอกวิญญาณรอด
แบทแมนแบทแมน
โอ้โหไปเลยหนียาว
โอ้โหบินไม่ได้ว่ะ
โอ้โหหีหมาดำแล้วโอ้โหหีหมาดำเลยอันนี้โอ้หีหมาแพ้
เอ้ยเข้าเลยเข้าเลยโอ้โห มึงเข้าทำไมอ่ะเอ้ยเข้าเลยเข้าเลยไอ้เชี่ยกูไม่น่ามึงไม่น่าเปิดคำว่าแบบมันสองตัวสองพ่อมึงสิกูไม่น่าเชื่อคนอย่างมึงเลยเฮีย
เออสองตัวเหี้ยอยู่โอ้โหเหี้ยแพ้แล้วเนี่ยโอ้
มึงไม่วิเคราะห์เลยไอ้เหี้ยระบบปฏิบัติการเสียอ่ะ
เอาไว้เล่นมันทำไมวะ 20นาทีเนี่ยแพ้เลย
เฮ้ยรอเอ้ยเซฟรอกูเลยเคลียร์คลิปได้ไหมเคลียร์คลิปรอกู
เคลียร์ได้ปะเนี่ย
เออคลิปเรากู
เคลียร์ไม่ได้รอไม่รอแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้วล้างอยู่ล้างอยู่
หาหน้าดีกว่า
เคลียร์คลิปรอได้ปะ
ไอคิวแล้วไอคิวแล้ว
จับแล้วจับไหมจับไหมมาแล้วใครเย็นเย็นกูแล้วอ๋อโดนจับแล้วอ๋อ
เฮ้ย เหี้ยมันจับได้ด้วยโอ้โห
พิซซ่า โอ้ไปไหมอ่ะหมาดำ
ป่าโคตรหัวคุยเลยมึงเลิกนะเซฟิตกูขอร้องเลยเล่นนะกูเนี่ย
หมาดำ เลย เนี่ย
มึงเลิกนะตัวเฮียเนี่ยตัวควาย
ไม่ได้